គ្រប់ព្រះអង្គឲ្យចុះបើកឲ្យកូន
อันนี้เขามาบอกเมื่อกี้เนี่ย
ฮะ
บอกเมื่อกี้เนี่ย
เขามาบอกเมื่อกี้เนี่ย
อ๋อ
มันกระซิบบอกแล้ว
ที
เสียงกระซิบ
่
ตอนที่นั่ง
ค่ะอาจารย์สายทำ
สวัสดีค่ะขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Kap tan dam sing นะคะ
ช่องไหนอ่ะดังช่องคุมทราบอะดังโลด <laughs> มีแต่ตาช่องดังๆกับเจ้า
วันนี้นะคะเราก็อยู่กับแม่ครูอัญญานะคะทุกท่านเนาะ
โอ้ไม่เป็นไรทำสบายเลยดูปวดตูก็ไม่สบายอยู่
เดี๋ยวเราจะมาตามตัวเลขงวดวันที่ 16 ตุลาคม 2567 นะคะ
สาธุสาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ว่า แม่ครูอัญญาจะได้ตัวไหนนะคะเนาะ ใครที่ติดตามนะคะก็คอมเมนต์รอนะคะแล้วก็คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กันและกันเนาะ
สาธุสาธุคุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์คุณบิดามารดาครูบาอาจารย์เทพเทวดาอินทร์พรหมក្នុង នោះណា
ไม่ว่ากันนะคะเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะ เนาะ
ខ្ញុំកណាហើយនោះแล้วก็เจ้าที่เจ้าทางกนองตีหรือว่าเหล่าดวงวิญญาณทุกๆองค์สมเด็จเบอร์ของหลวงตาหลักพนเฮยก็เหล่าดวงวิญญาณทุกดวงวิญญาณที่สิงสถิตบนแปรก็ส่งอดโปร โอ้ยเบอร์ที่เจงกระดองตองไงในเฮยโอ้ยเบียตรองกระบอยเบียคอกแต่ประการใดโอ้ยระบีลือซ่ากระบอยกระทาคนตาลักนี้เจ็บเป็นโชดแต่ประการใดเพราะจะน้อยเพียงกนาสมบัติไม่กับครบพระองค์โอ้ยเจ้าเบิก โอ้ยโกนโอ้ยเจ้าโอ้ยยูทูบกิเจ้าโอ้ยกิรัวซีเกิดกำเนิดเมียนโอ้ยกีช่องกีดังๆต่อเต่าก็ส้มออยโดนตาบอลแตรได้โปรดเมตตาอนุญาตออยช่องอนุยูทูบเกไทยทำจนสำเร็จพองเด้อคุณตา
สาธุสาธุ
สาธุ
สาธุสาธุ สาธุนะคะ
บางนี่เอากสาธุเลยคุณผู้ชม
อวยพรให้ช่องเราดัง
อวยพรให้ช่องเราดังๆปังๆ
อ๋อ อวยพรให้ช่อง YouTube ทุกช่องนะคะให้ดังๆเนาะ
ให้ FC คนไหนแชร์แล้วก็จะคนนั้นจะรวยนะครับ มีองค์นะครับทุกคน
แม่ครูอัญญามีองค์นะคะเดี๋ยว
สวยงามนะครับสวย
รอติดตามกันนะคะ
ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ แม่ครูอัญญาก็เป็นแม่ครูใบสีนะครับทำใบสีเป็น ทั้งนางรำนะครับ หลายคนอาจจะเคยเห็นนะครับเป็นนางรำที่มีองค์ ประจำตัวและทำใบสีสวยงามนะครับ เป็นผู้ที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบในพระพุทธศาสนาในอนาคต
เขาไม่ให้ผ่านได้เพราะว่า มีคนมาขอไว้ว่า ไม่ให้ตาเข้ามาทรงเพราะว่าเมื่อกี้อนุญาตขอให้ตาเข้ามาประทับ แต่ว่ามันมีคนแก่ หมู่บ้านนี้แต่ไม่รู้ว่าใคร เขาขอไว้ว่าไม่ให้ตาเข้ามาประทับทรง เพราะฉะนั้นคือเป็นการสื่อสัมผัสในการสื่อกัน
อื
ว่า
ม
ปล่อยเลขตัวนี้มันจะขึ้นข้างหน้าแต้มหนึ่ง
อ๋อ
อืม
ขึ้นหน้าเต็มหนึ่ง
ใช่
ครับก็
ขึ้นข้างหน้าแต้มหนึ่ง
ไม่ทวนยางงวดที่แล้วก็ให้ไม่ถูกนะไม่ทวนยางงวดที่แล้วนะ ที่เรามาตามที่บ้านเนาะ
ก็ส่วนมากถ้าเป็นปู่ตาจะให้จะไม่ให้ตรงเป๊ะ
ค่ะ
จะให้แบบ เป็นแกยกมือแต่ถ้าคนก็คือยกมือห้าเสร็จแล้วใช่ไหม
จ้ะ
ถ้าย้อนดูยกมือห้าเสร็จ ไปสองก็ยกมือห้าขึ้นมาอย่างเงี้ยแล้วตัวนี้ก็คือจะเป็นหนึ่ง
ค่ะก็เป็น 56
แต่มันจะไม่ประกอบกันก็คือเป็น5 6แต่พอดีเขียนผิดเอา
อืมใช่ใช่
เขียนผิดงวดที่แล้วเนาะ
ใช่
เขียนที่เลขถูก
เขียนทีแรกถูกพอไปไอ้นี่แกก็เหมือนว่า แค่ไหนนะเป็นล็อบนะ
มันล็อกมาทำเราล้ม
ใช่
อืม
นั่นแหละ
งวดนี้ครับมีควันมีอะไรไหมก็เป็นแนวทาง
ให้แนวทางแล้วกันเนาะ
จะหันมาทางนี้ก็ได้จ้ะแม่ตวันอะไรจ้ะ
ให้ ก็คือให้แนวทางเอาแล้วกันเนาะ
จ้ะ
ล่าง16
ล่าง
ล่าง 16
ล่าง
16
แล้วก็
เขียนเลยนะ
16 ทุกคนครับเขียนให้แม่ด่างเขียนเลยจ้ะแม่
ปากกาเนี่ย
ผู้อัญญานะครับ
ล่าง16
3 ตัว 2 ตัว เดี๋ยวนะ
ตัวเลขจะไม่เยอะนะครับ3ตัวล่าง16เต็มเห็นปู่เขาจุดให้แม่ครูอัญญาจุดธูปด้วยเมื่อกี้นี้ ดูเอาเลขของแม่ครูอัญญาเลยก็ได้เนาะ
036เนาะบนเนาะ
ใช่อันนี้
อืม
ทุกคนในเรื่องนะครับเลขแม่ครูอัญญา
ไม่กลัวต่ำนิดนึงครับไม่เห็นหน้าโอเค
เอาหน้าเลย
อยากเห็นหน้าได้เหรอ
ครับหนึ่งสองสาม
ค่ะ
หน้าจะได้ครั้งนะครับ
โอเค เนาะเป็นแนวทางเนาะ
คนแค ปเป็นแนวทางให้นะครับ
นี่นะคะเป็นแนวทางของแม่ครูอัญญานะคะ
แม่ครูอัญญาจนมากจะมีเสียงกระซิบบอกเลขประจำแต่ว่าตอนนี้ต้องรอโค้งสุดท้ายอีกเผื่อมีเนาะ
16 ตุลา
ปกติจะมีมากระซิบแม่ครู เลข
อันนี้ <laughs> อันนี้เขามาบอกเมื่อกี้เนี่ย
ฮะ
ฮะ
บอกเมื่อกี้เลย
เขามาบอกเมื่อกี้เนี่ย
อ๋อ
มากระซิบบอกแล้ว
อ๋อเสียงกระ
ที่
ใช่ตอนที่
ซิบ
ขณะอาจารย์สายทำพิธี
นั่งอยู่ตรงนั้น ตอนใช่
อ๋อ
กระซิบบอกพี่มณี
กระซิบบอกแล้ว
อืม
ใช่ เพราะว่ามีคนยืนอยู่ตรงเนี้ย
ค่ะ
มีผู้ชายนะ
ครับ
ยืนอยู่ตรงเนี้ย ยืนดูมาทำอะไรอะไรเงี้ย
อ๋อ
อันนี้คือเป็นเลขเสียงกระซิบเนาะ
ใช่เลย
เลขเสียงกระซิบบอกยื่นบอกเลขเสียงกระซิบบอก
ครับเผื่อใครชอบก็ลองเอาไปหาซื้อกันดู
อืม
อันนี้ก็ ถ้าเป็นไปได้มันถ้าเป็นไปได้มันก็จะ อย่างเงี้ย
อ๋ออย่าลืมกลับหัวด้วย
อ๋อ ค่ะ
อย่าลืมกลับหัวด้วยเอาเป็นเก้า
6เป็น 9 เนาะ
ครับ
เพิ่น
กลับหัว6 เป็น 9
เป็นผู้ชายหรือผู้หญิงกระซิบผู้ชาย
ใช่
ผู้ชาย
อืม
เข้ามากระซิบแบบเบาเบาๆ
ใช่
ก็ไปลงนะครับ
อ่า
เป็นงาน
โอเค
เขาว่ายังไงบ้าง
ต้องลอง
บอกกระซิบหน่อยนะอยากฟังเสียงกระซิบ เบาๆ
ก็ เขาไม่ได้พูดอะไรนะแบบว่า16อะไรเงี้ยมันก็เหมือนมันเสียงลมอะเหมือนเสียงลมหรือว่าเราประมาณเสียงลมเข้าอะ
ครับ
อ๋อ
เข้าหู
เบล ตามนี้เลยเลข
ใช่
นะครับ
ก็พิจารณาแล้วก็ให้เป็นแนวทางเอาอะไรเงี้ย
ครับ
แต่ว่าถ้าพูดไปแล้วก็เหมือนเลขคล้ายเลขทูป
เลขทูปเลขอะไรเนาะคะ
อืมเพราะว่าจุดธูปด้วยเมื่อกี้
เลขทูปที่
392
392
392เลขทูป392
เลขทูป392
ธูป 392 เนาะ
เขียนลงด้วยเนาะ
เอาเขียนลงเลยก็ได้
เขียนลงด้วยเนาะ
ครับ
อาจจะเยอะนี่นะไม่เป็นไรมันเป็นเลขทูปของแม่
ไปด้วย
มัน
เดี๋ยว
คือมันเยอะไปคือเป็นคนที่ไม่ชอบให้เยอะๆไง
ดูเลขธูปนะคะ
เลขทูปที่แม่ครูอัญญาจุด
ก็นี้ก็มีแต่บนกับล่างเดี๋ยวเสริมเลขธูปเข้าไปนะคะ
ว่าน่าจะเป็นครั้งแรกมาจุดธูปขอเลขที่นี่นะ
ค่ะ
ทุกคน เผื่อได้ไปตรงความชอบของแต่ละคนไป
เขียนนี่แหละ
อันนี้ก็ได้เออนั่นได้
ค่ะ
ทูปคือ392
แม่ครูอัญญาชอบสุดๆตัวไหนอ่ะวงกลมให้ FC หน่อย ชอบวงกลมเลยจ้ะ
ชอบวงกลมเหรอชอบเนี่ย
วง
อืม
วงกลมให้
ตัวเลย0
036
036 หรือว่า
อ่ะโชยรอบหนึ่ง
หรือ 039 เนาะ
039
ชอบสุดๆเลย
เดี๋ยวขออนุญาต
แคปนะคะทุกท่านเนาะ
แคปหน้าจอนะครับ
แคปหน้าจอไว้เด้อ
แบ่งปันแชร์นะครับ
1 2 3โอเคครับ
ถ้าใครชอบเลขนี้แล้วอาจจะมีโค้งสุดท้ายก็พิมพ์คำว่ารอด้วยนะครับ
เดี๋ยวโค้งสุดท้ายเดี๋ยวเอดมินจะพามาตามอีกรอบหนึ่งเนาะ
ค่ะ
ครับอาจจะมีโค้งสุดท้ายกับแม่ครู
ให้คอมเมนต์รอเอาไว้นะครับ
ค่ะ
อัญญา
มีเลขเสียงกระซิบนะคะจากแม่ครูอัญญาเป็นแนวทางเนาะ
ฝากให้กำลังใจแม่ครูอัญญาด้วยนะครับทุกคนนะครับ ถ้าใครไปเจอแม่ครูอัญญาอาจจะไปรำหลายที่นะครับ
เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ โปรดใช้สติและวิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ
ก็ฝาก ให้กำลังใจกันด้วยนะทุกคนนะครับ
ก็มีวันที่1
ที่ไหนบ้างแม่ครูอัญญา
พฤศจิกาที่วัดที่สวนพุทธธรรมสมเด็จโต
อ๋อ
พรหมรังสีของหลวงตามหาเขตเฮง
อื
ก็ไปรำอยู่นู่น
ม
ใช่ค่ะ
อืม
วันที่1
เป็นงานของในวังของคุณน้ำผึ้ง
อ๋อ
โอ้ครับ
อ๋อ
ท่านเสด็จมา
ครับก็แม่ครูอัญญาก็จะไปหลายที่นะครับทุกที่
ค่ะ
อาจจะเจอว่าสายพญานาค
ครับ
เป็นสายปูจัก
มันต้อง
ย้ำนะฮะ <coughs> ย้ำอีกครั้งเนาะเลขเสียงกระซิบคือ16นะครับ
ค่ะ 16
เนาะ3ตัวบนก็คือ036หรือว่า039 ระวังกลับหัวด้วย
อือฮึ ใช่
เลขทูบนะครับ392นะครับ
หรือว่า362เนาะ
ให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับก่อนที่จะจบ
ใช่ ถ้าใครชอบก็
อ่ะเดี๋ยวให้ดูแล้วก็แคปไปซื้อกันเนาะ
ลองไปหาซื้อลอตเตอรี่ดู ยังไงเดี๋ยวโค้งสุดท้ายนะครับ เดิมไหมหรือ จะเน้นพิเศษตรงตัวไหนเนาะ
เอ้ยสบาย
นะครับก็ให้คอมเมนต์รอกันเข้ามา
เจียเด้อไอ้แมนแมนเด้อลืมสาตาเด้อตา
ให้แม่นๆนะคะ นี่นะคะเลขทูบเนาะ
อาจจะพาสองเลขทูปเลย
392นะคะทูบแตกที่เลข 3
เลขออก โอ้ทูปแตกที่เลข3 เลยนะทุกคน
แต่แล้วแต่มองเนาะ
เลขออก
จะ3หรือ8ก็ได้เนาะ
แต่อันมั่นใจเลยจริงๆนั่นแหละอันมั่นใจเลย
อืม
เลขไอ้ที่วงกลมนะ
ใช่ อันมั่นใจ
392
2
ว่ามา
หรือ362
อืมใช่
นะครับอันนี้ในส่วนของ
ถ้าไม่
เลข 2 ใครจะไปแปลเอาก็แล้วแต่นะคะเนาะ
3 ตัว
แล้วแต่พิจารณานะคะทุกคน
ส่วนเลขกระซิบก็คือ 16 16
ใช่ใช่พี่